ขณะนี้เราก็กำลังจะลงไป บริเวณแพปลานะคะ เป็นช่วงเช้าเนาะประมาณ เจ็ดโมงกว่าๆนะคะ ตอนนี้ซึ่งเราจะเห็นพระอาทิตย์ โอเค อันนี้คือบรรยากาศเนาะ ชอบมากเลยค่ะ คิดถึงอยุธยาเลย โอเค ตอนนี้ก็ มาถึงจุดนี้แล้วจุดให้อาหารปลา แล้วก็มี เช่าเรือนำเที่ยวด้วย อยู่ตรงข้าง ตอนเช้าของ มโนรม ตำบลน้ำซึม แม่น้ำสะแกกัง มีปลาด้วยเห็นไหมเนี่ย ดูดิน่ะ เดี๋ยวเราจะดูไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มีป๊อปคอร์นด้วยเนี่ย แล้วก็อาหารน้อง ที่มีจำหน่าย นอกจากนี้ก็จะมี ผลไม้ด้วย ขนมน้องก็กินนะคะ ยังไม่เห็นน้องเพราะว่ายังไม่มีคนเอาอาหาร น้องก็ว่ายเล่น ตอนช่วงสายๆจะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ ลูกศิษย์ของหลวงพ่ออาจจะมาให้อาหาร กับน้องๆนะคะ เจ้าปลาที่นี่น่ารักมากเลย